City lights fade below, chasing dreams we barely know. Hearts are racing, eyes are wide. You and me, our worlds collide. Laughing at the things we've done.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ JameRide นะครับ คือ ช่องใหม่เนาะน้องใหม่นะครับ <laughs> วันนี้ก็จะมา พูดถึงการโอนนะครับโอนลอยเนาะพอดีผมไป ซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับจากเจ้าของเดิมเขานะครับก็คือ ADV350 เนาะวันนี้ก็จะมาคุยว่าการโอนลอยเนี่ยต้องโอนยังไงนะครับใช้เอกสารอะไรบ้างเวลาคุณไปซื้อรถต่อจากเจ้าของเดิมเขามาเนี่ยนะครับ แล้วเขาไม่สะดวกนะครับที่จะไปขนส่งเลยตอนนั้นนะครับหรือคุณอาจไม่สะดวกนะครับหรือคุณอาจจะไปเอารถในวันหยุดหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ซึ่งการไปโอนเนี่ยมันจะต้องไปในวันทำการนะครับวันทำการเนาะนะครับ ทีนี้เอกสารเนี่ยต้องใช้เนี่ยหลักๆนะครับในปี 2025 นี้นะครับมันก็คงเหมือนกับปีเก่าๆที่ผ่านมานั่นแหละ นะครับ เอกสารที่ใช้เป็นอย่างแรกนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอยากจะบอกก่อนนะครับว่าเวลาคุณไปซื้อรถจากใครมาเนี่ยนะครับ คือ จะซื้อขายกันเนี่ยนะครับคุณต้องดูไอ้เจ้านี่ก่อนนะครับนี่คือเล่มเขียว นะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับในการซื้อรถสำคัญยังไงก็คือ เล่มเขียวเนี่ยนะครับมันเป็นเอกสารที่แสดงความเป็นเจ้าของรถเนาะ นะครับ คือมันจำเป็นต้องใช้ในการโอนกรรมสิทธิ์อะเวลาคุณไปซื้อรถจากใครมาเนี่ยนะครับ เราไม่รู้นะครับถ้าเขาไม่มีเล่มเขียวเนี่ยมันจะเป็นรถที่เขาขโมยมาหรือเปล่านะครับมันเป็นรถที่ผิดกฎหมายไหมหรือมีปัญหาอื่นหรือเปล่านะพูดง่ายคือมันมีความเสี่ยงเนาะมันโอนไม่ได้ นะครับทีนี้เอกสารอย่างที่2นะครับเอกสารอย่างที่2เนี่ยก็คือ ใบมอบอำนาจนะครับในกรณีที่ ผู้ขายนะครับเขาจะต้องเซ็นมาให้คุณเรียบร้อยแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะคือมันโหลดได้นะครับโหลดจากขนส่งหรือ สำนักงานขนส่งนะครับเขามีเว็บไซต์ในการดาวน์โหลดเอกสารอยู่นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ เซ็นให้เรียบร้อยนะครับเซ็นให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะ ลายเซ็นของเจ้าของเดิมนะครับอย่าให้ขาดอย่าให้หายนะครับ อันต่อไปอันที่3ก็คือใบ รับรองนะครับจากขนส่งเนาะอันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับก็เซ็นให้เรียบร้อยนะครับ อย่างที่4เนี่ยก็คือบัตรสำเนาบัตรนะครับสำเนานะครับสำเนาเนาะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของเจ้าของเดิมเนาะหรือว่าผู้ขายนะแล้วก็ผู้ซื้อนะครับก็คือตัวเราเองนะครับก็เซ็นรับรองสำเนาให้เรียบร้อยนะครับก็เอาอย่างละ1ฉบับนะครับเมื่อเตรียมครบแล้วเนี่ยนะครับก็ไปที่ขนส่งเลยครับ จริงๆอยากบอกไว้ก่อนนะครับว่าอย่าให้มันนานเกินนะครับเวลาคุณไปโอนลอยเนี่ยคุณอย่าปล่อยมันนานเกินเพราะมันอาจจะมีปัญหา นะครับ คือบางคนเขาซื้อมาแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมไปโอนเลยทันทีนะครับปล่อยทิ้งไว้นู่นแหละนะครับเป็นปีนู่นแหละบางคนนะครับบางคนก็เป็นเดือนอะไรเงี้ย นะครับแล้วมันจะมีปัญหาตามมาภายหลังเช่น เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเสียชีวิตหรือเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็คือเราก็เป็นปัญหากับผู้ซื้อเหมือนกันนะครับส่วนปัญหาหลักๆก็ นะครับเวลาคุณไปฝ่าไฟแดงหรือไปชน นะครับไปชนคนอื่นมาเนี่ยนะครับเจ้าของเดิมเขาต้องรับผิดชอบอยู่นะครับเพราะว่ายังเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา เนาะดังนั้นเนี่ยนะครับก็แนะนำว่า สัก 7 วันนะไม่ควรเกินนะไปเถอะนะครับไปที่ขนส่งเลยนะครับเอาเอกสารไปให้เรียบร้อยนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องการไปขนส่งบ้างนะครับเพราะว่า อย่างผมเนี่ยนะครับผมไม่เคยซื้อรถมือสองมาก่อนเนาะแล้วก็ไม่เคยไปโอนรถแบบโอนลอยด้วยนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคือศึกษาข้อมูลก่อนนะครับจากใน YouTube ก็มีหลายๆช่องเขาให้คำแนะนำมาให้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผมก็ได้ข้อมูลจากตรงนั้นแหละนะครับก็คือคุณเนี่ยนะครับก็เตรียมเอกสารให้มันครบก่อนทั้ง4อย่างนั่นแหละที่บอกไปนะครับแล้วทีนี้ คุณก็ขับรถเนี่ยเอารถที่คุณซื้อนี่แหละนะครับไอ้เจ้าเนี้ยนะครับคุณก็เอามันไปด้วยนะครับเพราะมันต้องตรวจสภาพรถก่อนเนาะนะครับแล้วทีเนี้ยนะครับพอคุณไปถึงเนี่ยนะครับให้คุณเนี่ยเดินเข้าไปตรงที่จุด แจกบัตรคิวนะครับหรือจุดประชาสัมพันธ์นะครับถ้าตรงนั้นมันมีอยู่นะครับมีจุดไหนอยู่ก็ไปตรงนั้นก่อนนะครับแล้วคุณก็ไปบอกเขาว่ามาโอนรถนะครับมาโอนรถตรงๆนี้แหละนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้ใบตรวจสภาพรถคุณมานะครับแล้วคุณก็ต้องไปตรวจสภาพรถก่อนนะครับที่ด้านหลังของสำนักงานขนส่งนั่นแหละนะครับเขาก็จะคุณก็ต้องไปต่อคิวเขานะครับพร้อมกับเอาเล่มเขียวไปด้วยนะครับ ทีเนี้ยเมื่อคุณไปแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งก่อนว่าเวลาคุณเอารถไปตรวจสภาพเนี่ย ผ่านไม่ผ่านเนี่ยนะครับเขาก็จะ บอกคุณเลยนะครับอย่างกรณีของผมเนี่ยไอเนี่ย นะครับ ติดกระจกปลายแฮนด์เนี่ยไม่ผ่านนะครับผมต้องกลับไปถอด นะครับซึ่งผมก็ ไปถอดมาละนะครับไปถอดแล้วก็ไปติดกระจกเดิมเพราะว่าผมพกกระจกเดิมไปด้วยนะครับเจ้าของเดิมเขาเอาให้มาติดมานะครับผมก็กระจกเดิมเนี่ยไปติดนะครับก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ต้องไปต่อคิวใหม่ นะครับพอต่อคิวใหม่ปุ๊บทีเนี้ยเกิดปัญหาอีกแล้วครับโอ้โห ก็คือไอ้นี่เลยนะครับไอ้นี่นะครับไฟสปอตไลท์นะครับไฟสปอตไลท์เนี่ยนะครับ เขาก็บอกอีกนะครับว่าพี่ครับไฟสปอตไลท์เนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ เขายังไม่ให้ติดเนาะให้เอาออกก่อนนะครับตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับผมก็เลยไปถอดมาอีกนะครับมันก็เสียเวลาอีกรอบนึง นะครับส่วนอื่นๆเนาะเช่นโช้คนะครับโช้คเนี่ยนะครับเป็นของแต่งอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับเบาะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสติ๊กเกอร์เนี่ยอันนี้ผมติดเองไหมนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ กล่องหลังนะครับติดได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ที่มีปัญหาที่มันไม่ผ่านก็คือเนี่ย นะครับกระจกกับไฟสปอตไลท์เนี่ยนะครับ เอาออกซะนะครับติดของเดิมไปก่อนนะครับแล้วทีนี้คุณก็จะผ่านการตรวจสภาพนะครับเมื่อตรวจสภาพเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็ต้อง รอเอาใบตรวจสภาพแหละนะครับกลับไปที่จุดประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อที่ยื่นให้เขาแล้วเขาจะเซ็นนะครับเมื่อเซ็นเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้บัตรคิวคุณนะครับคุณก็ต้องไปต่อ รอคิวต่อนะครับ ให้เขาเนี่ยนะครับ เรียกคุณตามคิวอีกทีตามชื่อนะไม่เรียกชื่อปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปชำระเงินนะครับแล้วก็รอรับเล่มเขียวที่มีชื่อคุณ ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอันจบสิ้นนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับขอเพียงแต่ว่าให้คุณเนี่ยนะครับ เอาสภาพรถเนี่ยเป็นเดิมๆไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะผ่านง่ายที่สุดนะครับของผมนี่เสียเวลาไปตั้งเยอะเพราะว่าไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกเนาะนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ